รุ่นพี่คือของฉันนะ ตอนนี้คือเราก็ทำอะไรมากไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยตัวติดนางเลยค่ะ ว้าย ว้าย เป็นภาพที่บาดตาบาดใจ บาดตาบาดใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็กลับมาเล่นยันจังนะคะ คนแรกของโลกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ปอจะมาเล่นต่อเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยนะคะ เอาล่ะ สวัสดี นี่คือฉันก็คือเพิ่งตื่นนอนนะคะ เอาละค่ะ ลุยเลย ฟรึมบอกเลยว่าสำหรับเนื้อเรื่องนะคะกำลังเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เป็นเกมที่เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดด้วยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ก็คือว่ารุ่นพี่มีสาวใหม่แล้วหรอ
Who's that girl, Sono-senpai?
รุ่นพี่คะ แล้วแล้วฉันล่ะ
I am Moriyama Yuka, wife of Makio-kun.
คือ
Wife?
Uh,
what
wife?
Oh, by ancient tradition.
Oh, we'll see about that.
อยู่ดีๆนะคะ รุ่นพี่เนี่ยก็เทเราเฉยเลยค่ะ
Will survive only one life.
แล้วนาง ผู้หญิงคนนี้คือใครก็ไม่รู้นะคะ อืม บึงอาจเหลือเกิน นี่ไง อือหือ ดูเธอแต่งตัวสิคะ หน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรน่าหมั่นไส้เลยนะคะ นี่เธอจะ
I need to speak with the teachers about transferring to your school.
อุ๊ย อะไรอ่ะ
The principal's office is on the second floor.
โอ้โห
I'll be right back.
Okay, I'll wait for you after classes.
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารักอยู่เหมือนกันนะคะ เน่ เธอจะไปไหนเหรอจ๊ะสุดสวยหือ เออเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปเรียนเลย
Ohayo gozaimasu.
The teachers aren't married yet.
นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราเนี่ย
Agreed.
ต้องขึ้นไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ
This lowers our chances.
ตอนนี้ฉันต้องขึ้นมาเอามีดค่ะ ฉันต้องการมีดค่ะ ตอนนี้มีดอยู่ที่ไหนคะ นี่ป่ะ อ่า นี่วันนี้ฉันจะเอามีดฆ่าเธอนะคะ เอ่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไป ฆ่าเขายังไงดีนะคะ
I am Yuka Moriyama.
คือนางมาหาคุณครูค่ะ
Hello, Moriyama-san. Your parents called me already and told me about your situation.
อื ม นางขึ้นมาคุยกับ
I live with my future husband, and I want to go to the same school.
นางกำลังพูดถึงเรื่อง เรียนอยู่นะคะทุกคนเออ
You will join class two one. We will get you a new school uniform.
เราจะมา หาจังหวะใน
Until then, you may keep the one you have.
การกำจัดนางกันนะคะฮึม
But can I have the same class three one with my husband?
นางหนาม หัวใจของฉันอย่างนั้นเหรอ
According to your grades, two one is a better fit for you.
ฉันคิดว่าแกนะ รู้จักฉัน น้อยไปซะแล้วล่ะ
Don't forget to visit the nurse.
มดูแต่งตัวสิไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะหรือว่าเขาเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่มาใหม่หรือเปล่าเออต้องใช่แน่ๆเลยค่ะเขาน่าจะเป็นนักเรียนที่มาใหม่นะคะแล้วก็เสน่ห์แรงด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเออจ้วง เลยค่ะ
I must bury the body.
เออ จังหวะในต่ออ้าวเดี๋ยวทุกคนศพหายค่ะเอ้า เดี๋ยวศพหายไปไหนอ๋อนี่ไงทำการอุ้มมันเลยค่ะฉันขอโทษนะ <laughs> เธอนะมันหาเรื่องใส่ตัวรุ่นพี่น่ะแฟนฉันเขาอุ้ยคุณครูนี่ว่า อืมไม่ได้การแล้วเราคงต้องเดินอ้อมเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโถ่เอ้ย โดนจับได้อ่ะ เอางี้แล้วกันค่ะคือเราต้องหาจังหวะดีๆค่ะแล้วก็ต้องห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาดเลยนะคะโหยเดี๋ยวเราขอมาเอาขวานตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคนนี่เลยค่ะหืมขวานโคตรน่ากลัวเลยอะนี่อย่างเธอเนี่ยมันต้องโดนอันนี้ค่ะเหมาะค่ะคือเป็นนักเรียนใหม่ที่แบบว่าช่างกล้าแล้วก็ช่างมั่นหน้าจังเลยนะคะอันนี้คือรุ่นพี่กำลังรอนางอยู่เหรอคะ
Who's that new girl?
รุ่นพี่คะ
My arranged wife?
ทำไมต้องทิ้งฉันด้วยล่ะ คะรุ่นพี่ทำไมถึงได้ใจร้ายขนาดนี้ล่ะคะรุ่นพี่คะ
You didn't say that you had an
ทำไมกันฉันไม่ดีตรงไหนคะรุ่นพี่ นี่ค่ะทุกคนดูสิเราจะมารอจังหวะดีๆนะคะแล้วก็ค่อย ฆ่านางเลยค่ะเราจะไม่พลาดแล้วนะคะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าเล่นยากนะคะในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนต้องแบบดูลาดราวค่ะดีๆเลยห้ามพลาดนะคะเอาล่ะรอจังหวะนะคะคือข้างล่างเนี่ยมีสองคนนี้นะ คะยืน
Oh, just don't cause any trouble.
อยู่ค่ะ ต้องรอให้เขาเดินไปก่อนเหรอแล้วเมื่อไหร่เขาจะเดินไปล่ะคะ
Are you the new girl in another school uniform?
โห ห้องเรียนก็มีคนค่ะทุกคน
She came with Makio-kun.
แล้วแบบนี้ฉันจะ
What do you think?
ทำยังไงไม่ให้โดนจับได้นะคะ ต้องดู
We must find out more about them.
ลาดราวก่อนนะคะ
Girl is gonna marry one of our students.
เอ่อ ก็คือเราต้องเดินตามนางไปก่อนแล้วกันเนาะ มาดูว่านางเนี่ยจะไปไหนนะครับทุกคน มันต้องมีจังหวะบ้างเลยค่ะ นางอยู่ห้องพยาบาลค่ะ
おはようございます。Yes,
อ๋อ
I am Yuka Moriyama.
ป อรู้แล้วค่ะ
I study here with my husband.
นางเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ
We just need to fill out your medical papers. Do you have any allergies?
ว้า ว เป็นคนญี่ปุ่นเลยเหรอ
No.
ถึงว่าล่ะรุ่นพี่ชอบ นะคะ
All right. Have you done all vaccinations?
บ้าแล้วเชียว ก็คือต้องรอนางค่ะ
Yes, I have.
That's it. You may go. By the way,
อ่า ฮะ
don't forget to use contraceptives with your husband.
คือแบบว่านางพยาบาลหน้าสวยมากค่ะ
Oh,
หุ่นเป๊ะปังมากๆเลย
thanks for the advice.
ชอบ
Bye.
เดินตามนางค่ะ เอ๊ะเธอจะไปไหนเหรอจ๊ะสุดสวย ฉันขอเป็นแบบว่าผู้ติดตามเธอแล้วกันนะ เธอไปไหนฉันไปนั่นเออ อะไรประมาณนี้นะคะ ปอเชื่อว่ามันต้องมีจังหวะดีๆบ้างเลยค่ะทุกคนที่เราจะสามารถฆ่านางได้นะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้คือมีคุณครูยืนอยู่ค่ะ ต้องรอจังหวะดีๆนะจ๊ะทุกคน อย่าบอกนะว่านางเข้าเรียนน่ะ เฮ้ย ไม่นะ อุ๊ย จริงๆด้วยอ่ะ คือนางเข้าเรียนน่ะทุกคน โอเค งั้นคือเราก็ต้องเข้าก่อนเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย คือต้องทำข้อสอบด้วยนะคะ แล้วปอไม่รู้ไง ปอไม่รู้ไงเดี๋ยว โอ้โห สภาพมากค่ะทุกคน อันนี้คือเรากำลังเหม่อลอยค่ะ เหม่อลอยคิดถึงรุ่นพี่แล้วก็มองหน้าต่างค่ะ ว่าทำไมรุ่นพี่ถึงได้กล้าเทคนสวยอย่างดิฉันล่ะคะ ใช่ไหม แย่ใช่ไหมเลย เฮ้ย ต้องรอให้คุณครูเนี่ยสอนเสร็จนะคะ นี่ เธอตามฉันมาได้ไหมเนี่ย ฉันน่ะมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ดูสิ หน้าตาโคตรน่ารักอ่ะ
Ohayo gozaimasu!
ดูดิ เขาพูดภาษาญี่ปุ่นกับเราด้วยนะคะทุกคน โคตรน่ารักจริง คือถ้าปอเป็นผู้ชายเนี่ย ปอก็ชอบนะ คือจีบเลยนะทุกคน เพราะว่ายันจังเนี่ยคือแบบหน้าตาเนี่ย ก็คือแบบว่าดูโรคจิตแล้วไงใช่ไหม ตอนนี้คือไม่รู้เลยว่ารุ่นพี่เนี่ยจะกลับมารักเราได้อีกเมื่อไหร่นะคะทุกคน อันนี้คือเราก็วิ่งเล่นทั่วห้องเลยค่ะ
Don't be late to class, Akari.
คือไม่รู้ว่าคุณครูเนี่ยจะสอนเสร็จเมื่อไหร่นะจ๊ะ เอ้ย นี่ไง พักกลางวันแล้วจ้า โอ้ดูด
Would you be happy to marry me?
ิ <laughs> รุ่นพี่
Maybe.
ตอน นี้ คือรุ่นพี่กำลังชอบกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
Would you like to see me in a white dress?
ไม่นะ
Maybe. It's just happening so fast.
นี่เธอจะไปไหนกับรุ่นพี่หรอ ไม่นะ หยุดนะ
Hey!
I'm new here, and I hope we can all be friends.
หยุดนะ ดูนางเดินสิคะช่างน่าหมั่นไส้จริงๆเลยอะ ไม่รู้ว่าเราจะฆ่านางได้เมื่อไหร่นะคะทุกคน ทำไงดี
Hi.
So we will invite you to our wedding.
หยุดนะ รุ่นพี่คือของฉันนะ ตอนนี้คือเราก็ทำอะไรมากไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยตัวติดนางเลยค่ะ จะบอกว่าเหมือนกับว่า quest เนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคน อันนี้คือเราก็เดินตามมาสักพักแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้ฆ่าเมื่อไหร่นะคะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มันช่างฆ่ายากฆ่าเย็นอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้ แล้วฉันจะฆ่าเธอยังไงดี ไปไหนกันน่ะเฮ้ย มาทำอะไรกันหรอ อันนี้คือเขาก็ขึ้นมาข้างบนกันสองคนนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยตามขึ้นมา ว้าย ว้าย เป็นภาพที่บาดตาบาดใจ บาดตาบาดใจ <laughs> บาดตาบาดใจ
I like hanging in the computer club.
You don't have to spend a lot of time with me.
เขาจูบกันต่อหน้าต่อตาเราเลยเหรอ
Go if you want.
คะ
I don't want to ruin our relationship.
โอ้ my god โอ้ my god
Okay, see you later.
ฉันไม่เคยเจอเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขนาดนี้เลยนะคะทุกคน เฮ้ย เอาล่ะ รุ่นพี่ไปแล้วค่ะ จังหวะนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> ในที่สุดเธอก็เป็นของฉันจนได้นะ สุดสวย เธอรู้ไหมว่า
Why do you need that in school?
เขาเนี่ยคือของฉัน เข้าใจไหมฮึมานี่สิ
I must bury the body.
โอ้ my god เราฆ่านางตายแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังหาวิธีที่เอานางเนี่ยลงไปด้านล่างไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือ ว้าย มีคนเดินมา โอ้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 โอเค เฮ้ย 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 What the โอ้ย มีคนเห็น มีคนเห็น แต่น่าจะไม่เป็นไรมั้ง เฮ้ย แบบนี้คือบอกเลยว่างานหยาบนะเนี่ย มันค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่า โอ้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 มันก็โอ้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 เราไม่น่าจะรอดแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้า อะไรวะ What มันเล่นยากจังอ่ะ
A few moments later.
เอ่อ ทุกคนคะ ก็คือว่าปอเนี่ยทำการนะคะ เล่นใหม่ค่ะ แล้วปอก็เพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องฆ่านางนะคะ ด้วยการแทงค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยผลักนางเนี่ยตกตึกได้เลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ปอก็คือเพิ่งผลักนางตกตึกมาค่ะ นางอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ดู โอเค ถือว่าเป็นการฆ่าแบบใหม่นะคะ ที่เหมือนกับเกมยันเดเระมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะแบกนางนะคะไปที่หลุมฝังศพทันทีเลยค่ะ โอ้โห เมื่อกี้คือ
I need to hide what I did.
ลืมกดอัดเลยค่ะ ตอนปอเนี่ยถีบนางตกตึกนะคะ คือแบบถ้าถีบคือแบบจริงจังมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็อุ้มศพนางมาเลยค่ะ นี่เรากำจัดนะคะหนามหัวใจคนต่อไปเนี่ยสำเร็จแล้วนะคะทุกคน แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว แล้วก็ขุดหลุมเลยค่ะ ปรึบ วู้ฮู
I'm ready to confess my feelings.
้ อันนี้คือเราเนี่ยต้องกลับไปหาหวานจุยนะคะ หวานจุยอยู่ไหนคะหวานจุย ไม่มีก้างขวางคอแล้วนะครับ อ้าวอ๋อ อยู่ในห้องนี้เหรอคะ อู้ที่รัก ฉันมาหาแล้วค่ะ
Hey, Makio-san.
I'm exhausted with all these events. Yuka appeared too suddenly. I don't want any arranged weddings.
เออ
Did you want to say something?
ว้าว ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะคะ ฉันกลับมาที่ห้องแบบสบายใจแล้วนะคะ ไม่มีก้างขวางคอแล้วนะคะ ไหนดูซิว่ามีเสื้อผ้าให้ฉันได้เปลี่ยนบ้างหรือเปล่า เผื่อว่ารุ่นพี่เนี่ยจะชอบฉันมากขึ้นนะคะ อู้ น่ารักที่สุดเลยค่ะ เราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันบ้างแล้วกันนะคะ อุ้ยทรงผมทรงใหม่ดีไหมล่ะคะ อุ้ยไม่สิ เดี๋ยวปอน่ะจะต้องเก็บเงินนะคะ เพื่อซื้อชุดใหม่ค่ะ รุ่นพี่เนี่ยจะได้ชอบฉันมากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ นี่ทรงผมทรงใหม่ของดิฉันนะคะ บอกเลยว่าแบลใช่ไหมล่ะคะ อ่า ทุกคน นี่ค่ะ เราก็ได้ทรงผมทรงใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เอาเดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือเราเพิ่งซื้อเอิ่มถุงเท้าคู่ใหม่มานี่นา อยู่ไหนหรอ อ๋อ นี่ไง วู้ฮู้ เป็นไง น่ารักไหมล่ะคะรุ่นพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย รุ่นพี่เนี่ยจะต้องชอบเรามากขึ้นแน่ๆนอนเลยค่ะทุกคน เอาเลยค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมากำจัดหนามหัวใจคนต่อไปนะคะ บอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเกมเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน